สวัสดีครับผม ช่อง KenDo Model Ken and Toy วันนี้จะมารู้จักกับเจ้านี่นะฮะ ชื่อว่า Go Go Fishing Go Go Fishing หรือว่ามันก็คือเกมตกปลานั่นเองนะฮะ นี่ก็จะขนาดนี้ อันนี้จะใหญ่หน่อย นี่ขนาดเท่ากับ2มือ ก็รอบๆกล่องก็เป็นนู่นนี่นั่น ตามที่เขาบอกนะฮะ ก็จะมีเขียนตรงนี้สำหรับ3ขวบขึ้นไป แล้วก็ควรจะเล่น2คน เพราะว่าถ้าเล่นคนเดียวก็มันเป็นเหมือนเกมตกปลานะ แข่งกัน ดังนั้นเล่นคนเดียวก็ไม่รู้จะแข่งใคร แต่ก็เล่นคนเดียวได้ ผมก็วันนี้ก็จะเล่นคนเดียวให้ดู <laughs> โอเค แกะเลยแล้วกันนะฮะ เราไม่รอปึ๊บ แกะยังไงล่ะเนี่ย แน่นมาก สงสัยใหญ่หน่อย อ๋อ แกะมาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ข้างในไม่มีอะไร ข้างในไม่มีอะไรแล้ว เก็บกล่องไว้ข้างๆ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะมีอะไรให้บ้างเนี่ย อ๋อ มีสติกเกอร์ มีแผ่นเบลเลอร์เลยนะฮะ สติกเกอร์นี้ก็คือไว้ตกแต่งเจ้าสระ นี้ โอเค แล้วก็จะมี สองซอง ซองแรกเป็น ซองใหญ่นี้จะเป็น อะไรล่ะ อ๋อ เป็นที่ตัก ที่ตัก เดี๋ยวเราประกอบกันก่อน ปุ๊บ ประกอบที่ตักก่อน ก็จะเป็นสองสีนะ สีฟ้ากับสีชมพู แบ่งฝั่งเลยนะฮะ เราก็สีฟ้ามาก่อน สีฟ้า อันนี้ทำไมมันติดกันอย่างนี้ สีฟ้า นี่สีฟ้า สีฟ้า อันนี้ชิ้นสีชมพู แล้วก็ประกอบร่างโดย นี่ผมก็เดาไปนะฮะ นี่ก็แกะมาครั้งแรกเหมือนกัน นี่ มั้ง ปึ๊บ แล้วก็ ยังไงล่ะ ดึงไม่ออกด้วย มีอันนี้ น่าจะเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็ อ๋อใส่เข้าไป นี่ผมงงมากเลย อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวสีฟ้านี้ไม่เกี่ยวเป็น เอา มีอันนี้ ตัวตักอ๋ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เป็นตัวตัก แล้วก็ จะประกอบไปกับชิ้นนี้ เดี๋ยวเราจะได้ที่ตักนะฮะ ซึ่งที่ตักตรงนี้ เราเลือกได้ว่าอ๋อไอตัวที่เหมือนหอยเนี่ยเป็นตัวที่เก็บของไม่เกี่ยวที่ตักก็จะมีแค่นี้ ใช่ไหม ใช่ใช่เราเลือกว่าเราจะใช้ที่ตักหรือว่าเราจะใช้เป็นที่ช้อนอย่างนี้ข้างหนึ่งผมเป็นที่ช้อนละกัน เป็นช้อนข้างนึงเป็นที่ เป็นเหมือนเป็นเบ็ดสีชมพูเป็นช้อนสีฟ้าเป็นเบ็ดโอเค กลับมาที่ตัวสาก ตัวสากเป็นอย่างนี้ โอเคต้องใส่ถ่านใส่ถ่านเลยแล้วกันเนาะเพราะอยู่ข้างหลัง อ๋อมีถ่านอยู่แล้ว เยี่ยมมากใส่ถ่าน3ก้อน เป็นถ่านขนาดไหน 2A นะครับผม 2A 3ก้อน โอเคลองเปิดก่อนคร่าวๆระบบเป็นยังไง โอเคติด อ๋อเป็น3แก๊กแก๊กแรก แก๊กแรกน่าจะเป็นระบบทำงานก่อนอีกแก๊กหนึ่งเปิดเสียงเปิดไฟ โอเค แล้วก็ประกอบฟังผมให้ข้างนี้เป็นสีฟ้าแล้วกันนี่ตรงหอยเป็นที่เก็บของ อันนี้สีชมพู อย่างนี้เนาะ แล้วก็อุปกรณ์ก็หนีบไว้ หนีบไว้อย่างนี้ โอเค อ๋อตรงนี้มี เป็นเหมือนเป็นป้าย โอเคใส่ไปปุ๊บ ไฟผิด ใส่ไปปุ๊บเป็นป้ายเนี่ยมันก็จะแปะสติกเกอร์เขาก็จะให้สติกเกอร์มาแปะนะฮะอันนี้ผมไม่ได้แปะเข้าไปแค่นั้นเอง เป็นอย่างนี้ โอเคเราก็พร้อมจะ สองนี้ไม่ได้ใช้ อันนี้ก่อน ก็อีกซองนี้ ก็จะเป็นตัวปลาทั้งหลายแหล่นะเป็นระบบแม่เหล็ก แล้วเป็ดนี้ไว้ทำอะไร อ๋อ เป็ดปักเข้าไปตรงนี้ นี่มันจะมีหลอดไฟนะฮะ หลอดไฟ มีหลอดไฟ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ถ้าเราแปะเจ้าเป็ดเข้าไป ไฟก็อยู่ในเป็ด นี่ เป็ดมีไฟนะฮะ หันหน้าเป็ดไปหา โอเค เป็ดมีไฟนะ สวยงาม โอ้โห ดิโก้มาก โอเค ก็นี่เวลาเข้าปลา เจ้าปลากับเจ้าเป็ดพวกนี้เนี่ย เป็นระบบแม่เหล็กนะฮะ ข้างล่างจะมีแม่เหล็ก รู้เราก็วางไปบนนี้ วางไปปุ๊บ ลองเปิดให้เครื่องทำงานก่อน นี่มันก็จะวิ่งอย่างนี้ <laughs> ยิ้มได้ เปิดไฟด้วยก็ได้ โอเค แต่ว่าอันนี้มันธรรมดาไป เพราะตอนนี้มันเป็นสระใช่ไหม เจ้านี้คือมันใส่น้ำได้ ผมใส่เข้าไปเลย เทดื้อๆอย่างนี้เลย แค่นิดเดียวนะ มันก็จะมีขอบอยู่ เราก็ใส่ให้มัน ให้มันอยู่ประมาณนี้ เยอะกว่านี้หน่อยก็ได้ โอเค พอเราใส่ไปปุ๊บ แล้วเปิด ทีนี้มันก็จะ นี่ มันก็จะว่ายกัน เยอะขึ้น ผมใส่น้ำเยอะกว่านี้หน่อยแล้วกัน นี่มันก็จะลอยแล้วก็จะว่ายน้ำไป โอเค ทีนี้ก็จะ เริ่มแข่งกัน ผมก็จะเล่นแบบ สองมือ <laughs> คนเดียวสองมือ ลุย ได้เป็ดตัวหนึ่งฮะ ก็มาใส่ฝั่งนี้ สีชมพูนำไป1ตัวแล้วนะฮะ นี่ได้ก็จะมาใส่ฝั่งปุ๊บ สีชมพู2ตัว แกะก้อนกัน กระจายกระจายหน่อยลูก สีฟ้าได้2ตัวแล้ว สีชมพูอย่ายอมแพ้ ชมพู3ตัว ฟ้าก็ได้3ตัว โอ้ฟ้า4ตัวแล้ว ชมพูฮะฟ้า5ตัว โอ้ตัวสุดท้าย ชมพูได้ไป เอ้ย จบเกมแรก ปิดปุ๊บแล้วมานับกันว่า ได้เท่าไหร่ สีฟ้าได้ 1 2 3 4 5 5ตัวสีชมพูได้1 2 3อมเป็ดตัวหนึ่ง 4 5 5ตัวเท่ากันเสมอเกมนี้เสมอนะฮะเล่นคนเดียวก็เสมอนะฮะ โอเคให้มันว่าย <laughs> เดี๋ยวผมจะลองใส่น้ำเยอะกว่านี้นะผมรู้สึกว่าใส่น้ำเยอะไปนะหรือใส่น้ำน้อยไป อ๋อถ้าใส่เยอะไปมันก็จะ เป็นอย่างนี้นะ <laughs> เกาะกันเป็นก้อนเลยนะ โอเค ก็จบ สำหรับเจ้า Go Go Fishing นะฮะถ้าชอบก็ หาซื้อกันได้ตาม Shopee Lazada หรือตามร้านของเล่นทั่วไปครับ เดินเดินอยู่เนี่ยเจอร้านของเล่นปุ๊บมีขายแน่นอนว่าเกมอย่างนี้ Fishing เกมตกปลานะเล่นกันสนุกสนานนะครับผมสร้างเสริม ประสบการณ์ ความสนุกสนาน โอเคงั้นตอนนี้ก็ลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม